สวัสดีค่ะ ตอนที่สิบเอ็ด เร็วๆเข้า ยังต้องไปอีกไกลไหม ผ่านอาณาเขตของคานคิชาแล้วพะยะค่ะ เสียงพระราชพิธีอภิเษกในอารามหลวงเมืองทรอย ดังแว่วมาแต่ไกล ในขณะที่แครอกำลังอยู่ในอ้อมพระหัตถ์ของเจ้าชายอิสมิล ในสภาพที่มีความทรงจำเลือนลาง รู้สึกราวกับมีเงาลางๆ อยู่ในส่วนลึกของจิตใจ จะต้องรีบไปถึงทรอยโดยเร็ว ณ ภายในพระราชวังใต้ดินของเมืองทรอยยุคโบราณ พระราชพิธีอภิเษกระหว่างเจ้าชายอิสมิลกับแครอ กำลังดำเนินอยู่อย่างต่อเนื่อง โดยเมมฟิสมิอาจล่วงรู้ได้เลย อืม เจ้าอิสมิลคงอ่านใจเราออกว่าเราต้องการเทพธิดาเช่นกัน เจ้าอิสมิลนาชิงเทพธิดาตัดหน้าไปจนได้ เกิดอะไรขึ้นนะ ท่าทางของเทพธิดาดูแปลกไปมากจริงๆ ท่ามกลางผู้คนมากมายในพิธีอภิเษก กษัตริย์ฮิตไททรงจำเป็นต้องระงับความปรารถนาในตัวแครอ ส่วนเจ้าชายอิสมิล ก็ยังทรงอุ้มเทพธิดาและดำเนินพิธีต่อไป จะทำยังไงดี พิธีอภิเษกยังคงดำเนินต่อไป ยากที่จะเอาท่านแครอคืนมาซะแล้ว ท่านแมมฟิสโปรดรีบเสด็จมาโดยเร็วเถิด ในขณะที่พระสังฆราชสวดมนต์อยู่ในพิธี แครอก็ยังคงไม่รู้สึกตัวอยู่ในอ้อมพระหัตถ์ของเจ้าชาย เนื่องจากถูกมนต์สะกดของคิลูเค ในขณะนั้นเมมฟิสเองก็ทรงรู้สึกมีลางไม่ดีเกี่ยวกับแครอ มินูเอล เลยดินแดนคาลุคิชามาแล้วยังไม่ถึงทรอยอีกหรือ ฟาโรห์ในไม่ช้าจะเข้าสู่ดินแดน อูลูชาเมืองทรอยจะอยู่ทางตะวันออกพะยะค่ะ จะต้องไปให้ถึงเมืองทรอยภายในกลางดึกคืนนี้ตามที่ได้สัญญาไว้กับแม่ทัพยุคุตัส ปัดโธ รู้สึกมีลางไม่ดีเกิดอะไรขึ้นกันแน่ รู้สึกจิตใจร้อนรน ทำไมจึงมีอุปสรรคมากมายนะ ฟาโรห์ทรงเป็นอย่างไรบ้าง รีบไปเร็วๆเข้า จะต้องเกิดอะไรขึ้นกับแครอแน่ๆ รีบไปให้ถึงเมืองทรอย โอเทพีแห่งนายผู้เป็นมารดาของเรา โปรดทรงคุ้มครองแครอผู้เป็นธิดาแห่งท่านด้วยเถิด รีบเดินทางเร็วๆเข้า เจ้าชายผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อเรา บัดนี้หม่อมฉันได้ตอบแทนพระคุณของฝ่าบาทแล้ว โอเทพเจ้าแห่งพายุและเทพีแห่งดวงอาทิตย์ ผู้เป็นเทพเจ้าสูงสุดแห่งแคว้นฮิตไท เทพธิดาแห่งแม่น้ำไนล์ของอียิปต์โบราณ โปรดทรงเป็นชายาของเจ้าชายผู้สง่างามซึ่งรักท่านอย่างล้นเหลือเถิด บัดนี้เจ้าชายอิสมิลองค์รัชทายาทแห่งกษัตริย์ฮิตไท ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งครอบครองอาณาจักรอนาโตเลีย จะทรงอภิเษกกับเทพธิดาผู้สูงศักดิ์แห่งอียิปต์ โปรดทรงรับเทพธิดาผู้นี้เป็นชายาของเจ้าชายด้วยเถิด โอ เราเจ้าชายอิสมิลแห่งแคว้นฮิตไท อะ ขอรับเทพธิดาแห่งไนล์อันเป็นที่รักยิ่งผู้นี้เป็นชายาของเราแต่เพียงผู้เดียว เอ๊ะ อะไร โอ้ ถ้าเช่นนั้น เทพธิดาผู้สูงศักดิ์แห่งไนล์ โปรดทรงกล่าวรับเป็นพระชายาของเจ้าชายองค์รัชทายาทแห่งฮิตไท ณ บัดนี้ด้วยเถิด ไม่ได้ ไม่ได้นะเพคะ เทพธิดา เทพธิดาทรงถูกมนต์สะกดอยู่ ไม่ได้นะเพคะ เทพธิดา หุบปากซะ มนต์สะกดอาจคลายได้ อะไรกัน นั่นนางกำนัลของเทพธิดา แล้วคนที่อยู่ข้างหลังเป็นใครล่ะ รู้สึกได้กลิ่นควันหอมตั้งแต่เมื่อสักครู่แล้ว เทพธิดา เอ๊ะ เทตี้ เทตี้ เทพธิดากำลังประชวรอยู่ ท่านสังฆราชโปรดเร่งดำเนินพิธีเถิด อะ พะยะค่ะ ที่นี่ที่ไหน หม่อมฉัน ถ้าเช่นนั้น เทพธิดาผู้สูงศักดิ์แห่งไนล์ โปรดทรงกล่าวรับเป็นพระชายาของเจ้าชายองค์รัชทายาทแห่งฮิตไท ณ บัดนี้ด้วยเถิด เทพธิดา กล่าวรับสิ เอ๊ะ หม่อมฉัน อิสมิน ใช้มนต์สะกดงั้นหรือ อะไรกันนี่ กล่าวรับสิ ได้โปรดเถิด โปรดกล่าวรับเป็นชายาของเจ้าชายอิสมิลเถิด โอ เทพธิดา โปรดทรงกล่าวรับเจ้าชายเถิด ขอให้หลับอยู่ในความฝันเถิด โปรดรับเป็นชายาของเจ้าชายณบัดนี้ ไม่ได้นะเพคะ เทพธิดา ท่านเมมฟิสช่วยด้วย เทพธิดา กล่าวรับรักเราสิ โอ้ เรารักเทพธิดาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ได้โปรดเถิด มุ่งสู่ทรอย เร็วๆเข้า เทพธิดาผู้สูงศักดิ์แห่งไนล์ โปรดกล่าวรับเป็นพระชายาของเจ้าชายองค์รัชทายาทแห่งฮิตไท ณ บัดนี้ด้วยเถิด มุ่งสู่ทรอย เร็วเข้า เร็วเข้า แครอ ท่านอยู่ที่ไหน ทำไมไม่ตอบเรา เอ๊ะ ตอบที่หัวใจของเราสิ อะ เมมฟิส เพ เพคะ โอ้ เทพธิดา เมมฟิส หม่อมฉันอยู่ที่นี่ โอ เทพแห่งพายุและเทพีแห่งดวงอาทิตย์ ผู้ทรงพลังอำนาจ โปรดทรงอำนวยพรแก่เจ้าชายอิสมิลและพระชายาแห่งแคว้นฮิตไทด้วยเถิด เทพธิดาแห่งไนล์ทรงเป็นพระชายาของเจ้าชายอิสมิลณบัดนี้เป็นต้นไปแล้ว ขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน สภาพของเทพธิดาดูแปลกจริงๆ ขอจงทรงพระเจริญพะยะค่ะ โอ เทพธิดา เทพธิดา ในที่สุดวันที่เรารอคอยและปรารถนาสูงสุดก็กลายเป็นความจริงแล้ว เราได้ท่านเป็นชายาจริงๆแล้ว อืม เจ้าอิสมิลต้องใช้กลอุบายแน่ๆ อิสมิล ขอจงทรงพระเจริญ เจ้าชายโปรดเสด็จเข้าสู่พิธีเลี้ยงฉลองเถิดพะยะค่ะ เจ้าชายจะทรงจัดงานฉลองอย่างยิ่งใหญ่เมื่อเสด็จกลับฮิตไท จัดเป็นการภายในก็ได้ เห็นด้วย วันนี้เป็นวันที่เรามีความสุขที่สุด เทพธิดา พวกนั้นเข้าใจผิดซะแล้ว เทพธิดาทรงเรียกท่านแมมฟิสนะ ฉันได้ยิน โธ่ จะทำยังไงดี ขี้ลูเคใช้เวทมนต์จึงไม่มีใครได้ยินเสียงฉัน หุบปากซะ ตะโกนยังไงก็ไร้ประโยชน์ โอ้ย ไปเถอะ ไปฉลองเถอะ รีบไปกันเถอะ พิธีอภิเษกนี้ดูผิดแปลกจริงๆ เอ๊ะ นั่น เทพธิดา เจ้าชายผู้งามสง่า ในที่สุด หม่อมฉันก็ทำให้เจ้าชายสมดังปรารถนาแล้ว หม่อมฉันได้ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของฝ่าบาท เดี๋ยวช้าก่อน เจ้าเป็นใคร เรารู้สึกแปลกใจตั้งแต่ตอนพิธีอภิเษกของอิสมิลแล้ว ได้กลิ่นหอมอะไรสักอย่าง เมื่อสักครู่ก็ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ เราถามเจ้านะ บังอาจเดินไปโดยไม่ตอบงั้นหรือ ช้าก่อน แม่คนนั้น องค์ราชินี อะ อะไรกันนี่ รู้สึกร่างกายขยับเขยื้อนไม่ได้ชั่วขณะ กลิ่นหอมนี้คืออะไร ได้ตอบแทนพระคุณแล้ว กลิ่นหอมประหลาดนี้คืออะไรกันแน่ หญิงผู้นั้นทำอะไรกับอิสมิลและเทพธิดางั้นหรือ องค์ราชินีทรงเป็นอะไรไปเพคะ ทำไมมนต์สะกดของเรายังใช้ไม่ได้ผลนะ ในพระทัยของเทพธิดายังมีต่อองค์ฟาโรห์ ฟาโรห์หนุ่มแห่งอียิปต์ อยากรู้จริงๆว่าเป็นคนแบบไหน งานเลี้ยงจะเริ่มแล้ว พวกนางรำเตรียมตัวได้แล้ว งานเลี้ยงจะเริ่มแล้วนะ เจ้าชายองค์เหนือหัวและองค์ราชินีเสด็จสู่พิธีเลี้ยงฉลองแล้ว เชิญเจ้าชายและพระชายาเสด็จได้แล้วเพคะ อืม เราจะไปเดี๋ยวนี้ แต่เทพธิดายังประชวร คงออกไปร่วมงานไม่ได้ มูราดูแลเทพธิดาด้วยนะ เราไม่อยากให้เทพธิดาไปร่วมงาน เพคะเจ้าชาย โปรดวางพระทัยเถิดเพคะ หม่อมฉันจะคอยดูแลเทพธิดาเป็นอย่างดีเพคะ อืม ยังหลับอยู่ อยู่ในความฝัน ในที่สุดท่านก็เป็นของเราแล้ว ไม่อยากออกไปร่วมงานเลย โธ่เจ้าชาย องค์เหนือหัวกับองค์ราชินีทรงอุตส่าห์จัดงานเลี้ยง ฉลองเป็นการภายในเพื่อเจ้าชายโดยเฉพาะ ไม่เสด็จไปร่วมงานไม่ได้นะเพคะ อืม ถึงแม้ไม่อยากไปก็ต้องไป โปรดคอยเราก่อนนะเทพธิดา ความรักที่เหลือล้นของเราได้ห่อหุ้มตัวท่านอยู่ โปรดลืมเรื่องทุกอย่างในอดีตและอยู่กับเราอย่างมีความสุขตลอดไป โปรดลืมเมมฟิสซะเถอะ อ๊ะ เมมฟิส มูราฝากดูแลเทพธิดาด้วยนะ โปรดวางพระทัยเพคะ หม่อมฉันจะดูแลเทพธิดาเป็นอย่างดี รอคอยเจ้าชายเสด็จกลับมาเพคะ อ้าวทุกคน รีบช่วยกันฉลองพระองค์ของเทพธิดา จัดดอกไม้ประดับให้ทั่วห้อง ค่ะ ท่านมูรา เฮ้ ฮ่าฮ่า โอ อิสมิล ขอจงทรงพระเจริญพะยะค่ะ ขอจงทรงพระเจริญ พระชายาไม่ได้เสด็จมาด้วย เสด็จพ่อเสด็จแม่ ขอพระทัยที่ทรงจัดงานฉลองเป็นการภายในเพื่อหม่อมฉันโดยเฉพาะ เจ้าชายยินดีด้วยเพคะ ที่ทรงอภิเษกกับเทพธิดาผู้เลอโฉมยิ่งนัก อืม โปรดทรงดื่มน้ำจันทร์มงคลนี้สิเพคะ อิชมิล เราเป็นกษัตริย์ฮิตไทซึ่งทุกคนเกรงกลัว ผู้ใดที่ขัดความประสงค์เรา เราจะฆ่ามันทุกคนและแย่งชิงสิ่งนั้นมาให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นดินแดนใดในโลก ทรัพย์สินมีค่าเชลยหญิงที่เราต้องการ หรือแม้แต่เมืองทรอยแห่งนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่เคยไม่ได้ ฝ่าบาทโปรดทรงดื่มน้ำจันทร์ของหม่อมฉันด้วยสิเพคะ โอ้แม่นางรำคนนี้ ฝ่าบาททรงดื่มของหม่อมฉันด้วยเพคะ เฮ้เฮ้ คืนนี้ดื่มเต้นรำร้องเพลงกันให้เต็มที่เลย ฮ่าฮ่า ฝ่าบาท อุ๊ย ฝ่าบาท อิสมิล แม่ยังไม่ได้พูดกับเสด็จพ่อ แต่แม่ไม่เห็นด้วยกับพิธีอภิเษกอันมีพิรุธของเจ้า เอ๊ะ หญิงที่เป็นเจ้าของกลิ่นหอม นั้นใช้เวทมนต์กับเทพธิดาแห่งนายสินะ อิสมิล เทพธิดาไม่ได้เต็มใจใช่ไหม ทำไมเจ้าทำเช่นนั้น อิสมิล ทำไมไม่ตอบล่ะ แม่เป็นห่วงเจ้ามากนะ หม่อมฉันรักเทพธิดามาตลอดและจะรักตลอดไป เทพธิดาจะต้องเป็นชายาของหม่อมฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น หม่อมฉันรอคอยวันที่จะได้อภิเษกกับเทพธิดามาเป็นเวลานานแล้ว ผู้ที่จะเป็นชายาของหม่อมฉันคือเทพธิดาผู้เดียวเท่านั้น แต่เมื่อเทพธิดาฟื้นความทรงจำได้แล้ว คงไม่ยอมอภัยให้เจ้าแน่ๆ เจ้าจะไม่มีความสุขนะ เสด็จแม่หม่อมฉันไม่เปลี่ยนใจเป็นอันขาด อิสมิล ถ้าเจ้ารักเทพธิดามาก เช่นนี้ทำไมไม่ฆ่าฟาโรห์แห่งอียิปต์ซะล่ะ เมื่อพิชิตอียิปต์ได้แล้ว เจ้าก็จะได้ทั้งอาณาจักรและเทพธิดามาครอบครองอย่างสง่าผ่าเผย เสด็จแม่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย